อยากเปิดร้านโชห่วย มีทุนจำกัด ไม่อยากแบ่งกำไรกับใคร เริ่มต้นไม่ถูก ปัญหานี้จบไป ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วขายดีไปกับมิตรแท้โชห่วยครับ ความฝันของหลายๆคนคือการได้ทำงานอยู่ที่บ้าน มีร้านค้าเล็กๆ โดยเฉพาะร้านโชห่วย ที่มีอิสระเป็นของตัวเอง จะเปิดหรือจะปิดตอนไหนก็ได้ อยากเอาอะไรมาขายเสริมขายเพิ่มก็ทำได้ และที่สำคัญทุกร้านก็ต้องอยากขายดีใช่ไหมล่ะครับ มาครับ พามาดูกันทำยังไงถึงจะขายดี นี่คือตัวอย่าง Pop Up Store นี่คือมิตรแท้โชห่วย เรามีร้านค้าตัวอย่างให้คุณพี่ทุกคนได้มาลองดู และคำนวณค่าใช้จ่าย รวมถึงการออกแบบแผนผังร้านค้าต่างๆ ให้ดูน่าเข้า หรือถ้ายังไม่มั่นใจว่าเริ่มยังไง แนะนำนี่เลยครับ จุดบริการให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านร้านค้าปลีก ไม่ว่าจะปรับปรุงร้านหรือเปิดร้านใหม่ คุณพี่สามารถปรึกษามิตรแท้โชห่วยได้เลยครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือถ้าเกิดใครอยากลองใช้งานเครื่อง แม็คโคร POS อยากรู้ว่าใช้ยากไหม ใช้ยังไงทำยังไงเจ้าของร้านถึงจะมีอิสระ ไม่ว่าจะอยู่ไหน ก็บริหารหน้าบ้านได้ หรือว่าหลังร้านก็ได้ ก็ต้องบอกเลยครับว่า มิตรแท้โชห่วย มิตรแท้โชห่วย คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ